ครับสวัสดีครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นหนึ่ง ในอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะเป็นการ แปลงจากเลขฐาน 10 ให้กลายเป็นเลขฐาน 2 นะครับก็อาจจะมีหลายวิธีนะครับ บางคนก็อาจจะมีความถนัดไม่เหมือนกันนะครับแต่วิธีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ สามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับได้ก็ลองมาดูนะครับว่าการแปลงจากเลขฐาน 10 เลขฐาน2เนี่ยวิธีเนี้ย จะใช้วิธีไหนนะครับ ครับอันดับแรกนะครับเราเขียน เลขประจำเขียนบิตก่อนนะฮะ บิตนะครับก็เรียงไปเลยนะ0 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ นี่ บรรทัดแรกนะครับ เขียนเป็นบิตนะบิตที่1ถึง8นะครับ บรรทัดต่อมาแล้วก็เป็นค่ายกกำลัง ค่ากำลังนะครับ ค่ากำลังเราก็จะไล่จากขวามาซ้ายนะครับค่ากำลังจะเริ่มต้นที่0นะครับ0นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับอันนี้ก็คือเป็นค่า บรรทัดที่2เป็นค่ากำลังนะครับอันนี้คือเราจะสร้างตารางในการคำนวณก่อน นะครับส่วนบรรทัดที่3นะครับก็จะเป็นค่าหลัก ค่าหลักคืออะไรค่าหลักก็คือ2ยกกำลังนะครับ2ยกกำลัง ได้เท่าไหร่นะครับ2ยกกำลัง0เป็น1นะครับ2ยกกำลัง1เป็น2นะครับก็ไล่มา2ยกกำลัง2เป็น4นะครับก็จะเป็น1 2 4 8 16 32 64 128 256นะครับ แล้วก็จะได้ตารางที่ออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ บรรทัดแรกเป็นบิตนะครับก็เขียนไป0ถึง8บรรทัดต่อมาเป็นค่ากำลังก็ไล่จาก8 7 6 5 4 3 ลดลงไปจนถึง0นะครับ ค่าหลักก็คือเป็นเลข2ยกกำลังนะครับ2ยกกำลัง8ก็256 2ยกกำลัง7ก็เป็น128นะครับอันนี้ก็ถ้าไล่จากด้านขวามาจะง่ายครับ2ยกกำลัง0เป็น1นะครับเป็น1 2 4 8 16 32 64 128 256ทีนี้เราจะลองมาคำนวณดูนะครับขออภัยเราจะลองมาแปลง แปลงจากเลขฐาน2ให้กลายเป็นเลขฐาน10ยกตัวอย่างเลขแรกนะครับสมมุติว่าเป็นเลข168 168 แปลงเป็นเลขฐาน 2 ทำยังไงนะครับเรามาทดตรงนี้ 168 นะครับ ไม่ชัด 168 นะครับ แปลงเป็นเลขฐาน 2 อันดับแรกเอา 168 มาเทียบกับ 256 กล้องไม่จับโฟกัส 168 นะครับ มาเทียบกับ 256 168 มีค่าน้อยกว่า 256 ใส่เป็น 0 ถ้ามีค่าน้อยกว่าใส่เป็น 0 ถ้ามีค่ามากกว่าหรือเท่ากันใส่เป็น 1 นะครับ ต่อมา 168 เทียบกับ 128 168 มีค่ามากกว่า 200ขออภัย 168 มีค่ามากกว่า 128 มีค่ามากกว่าใส่เป็น 1 นะครับ แล้วก็ดึง 128 ลงมา เอามาลบกัน เหลือเท่าไหร่ เหลือ 0 เหลือ 4 นะครับ เหลือ 40 นะครับ 40 มาเทียบกับหลักถัดมาบิตถัดมานะครับ 40 เทียบกับ 64 40 มีค่าน้อยกว่าใส่เป็น 0 นะครับ 40 นะครับ มาเทียบกับ 32 40 มีค่ามากกว่าใส่เป็น 1 ดึง 32 ลงมา 32 ลบ 40 เหลือ 8 ใช่ไหมใช่นะครับ 8 นะครับ 8 เทียบกับ 16 8 มีค่าน้อยกว่า 16 ใส่เป็น 0หลักถัดมา 8 กับ 8 8 มีค่าเท่ากันใส่เป็น 1 หมดแล้วนะครับ นอกนั้นก็ใส่เป็น 0 นะครับ ดังนั้นแล้ว168 เลขฐาน 10 แปลงเป็นเลขฐาน 2 ก็จะเป็น 0 1 0 1 0 1 0 0 0 นะครับ อันนี้หลักแรกมันเป็น 0 ก็ ไม่ต้องไปคิดมันก็ได้ ดังนั้น 168 แปลงเป็นเลขฐาน 2จำนวน 8 บิตก็ได้เท่ากับ 1 0 1 0 1 0 0 0 นะครับ ทีนี้มาลองอีกหนึ่งตัวเลขนะครับ สมมุติว่าเป็นเลข 171 นะครับ 171 หรือ 171 นะครับ เอามาเทียบกับ บิตที่ 0 นะครับ 171 เทียบกับ 256 171 มีค่าน้อยกว่าใส่เป็น 0 นะครับ 171 เทียบกับ 128 171 มีค่ามากกว่าใส่เป็น 1 นะครับลืมเขียน 171 มากกว่า 128 ใส่เป็น 1 ดึง 128 ลงมา มาลบกันเหลือ 3 อันนี้เหลือ 6 เหลือ 4 เหลือ 43 43 มาเทียบกับ 64 43 น้อยกว่า 64 ใส่เป็น 0 43 เทียบกับ 32 43 มากกว่าใส่เป็น 1 ดึง 32 ลงมา ลบกันเหลือ 11 เหลือ 11 นะครับ 11 เทียบกับ 16 11 มีค่าน้อยกว่า 16 ใส่เป็น 0 11 เทียบกับ 8 11 มีค่ามากกว่าใส่เป็น 1 ดึง 8 ลงมา 8 ลบ 11 เหลือ 3 นะครับ เหลือ 3 3เทียบกับ4 3มีค่าน้อยกว่า4ใส่เป็น0 3เทียบกับ2 3มีค่ามากกว่าใส่เป็น1ดึง2ลงมา3ลบ2เหลือ1นะครับกระดาษผมแผ่นเล็กไปนิดนึง3ลบ2เหลือ1 1เทียบกับ1มีค่าเท่ากันใส่เป็น1นะครับ1ลบ1ก็เป็น0ก็หมดพอดีนะครับดังนั้นแล้วเลขฐาน10 171นะครับแปลงเป็นเลขฐาน2ก็จะได้เป็น0 1 0 1 0 1 0 1 1นะครับหรือก็เราตัดแค่8บิตก็จะเป็น1 0 1 0 1 0 1 1นะครับอันนี้เลยลองดูทีชัดๆหนึ่งนะครับ ลองดูอีกทีนะครับพอดีพื้นที่ที่ผมใช้ในการอัดคลิปมัน ไม่ค่อยเป็นใจ นะครับก็ถ้าไม่เข้าใจลองเปิดคลิปดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับผมว่าอันนี้ ก็ใช้ศัพท์ชาวบ้านนะครับที่น่าจะเข้าใจง่ายขั้นตอนอาจจะเยอะนิดนึงแต่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ กันตายได้นะครับเวลาไปทำข้อสอบหรือเวลาในการคำนวณนะครับ ครับก็ลองดูนะครับนี่ก็เป็นการ อีกหนึ่งวิธีในการคำนวณนะครับ ครับก็ขอจบเท่านี้นะครับ